และช่วงนี้นะคะเราจะไปคุยกับคุณหมอเฉวตสรร
ครับ
นามวาทนะคะผู้อำนวยการกองควบคุมโรคภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินสวัสดีคุณหมอค่ะ
สวัสดีครับคุณถนอมคุณจิมมี่ครับ
คุณหมอครับเห็นว่ากระทรวงสาธารณสุขจะจัดสัปดาห์รณรงค์ฉีดวัคซีนเหรอครับคุณหมอครับ
ค่ะ
ใช่ครับก็ถือว่าเป็นช่วงที่ถ้าได้ติดตามอยู่ในข่าวนะครับก็จะเห็นว่า ช่วงนี้เนี่ย จำนวนเข็มหนึ่งดูจะชะลอตัวไปสักหน่อยนะครับแต่ก็ยัง
ครับ
ถือว่าความก้าวหน้าที่เราตั้งเป้าจะให้ได้100 ล้านโดสในเดือนพฤศจิกายนก็ยังตั้งเป้านั้นอยู่นะครับต้องระดมกำลังเต็มที่ครับก็เป็นที่มาครับรวมถึงว่านอกจากเกี่ยวข้องกับในตัว
อืม
สัปดาห์รณรงค์แล้วเนี่ยก็จะมีในส่วนที่จะทำให้ทางมหาดไทยทางภาคส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องนะครับได้ร่วมมือกันในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงวัคซีนในช่วงนี้ให้ต่อเนื่องไปให้มากๆครับผม
ครับคุณหมอครับ เป้าหมาย100 ล้านโดสภายในสิ้นเดือนพฤศจิกายนซึ่งอันนี้วัคซีนเรามีอยู่แล้วใช่ไหมครับคุณหมอครับเพียงพอ
มีครับ เรามีวัคซีนที่ อยู่ในคลังของจังหวัดอยู่จำนวนหนึ่งทีเดียวนะครับก็
ครับ
พร้อมที่จะรอฉีดอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็เหลือแต่แค่ว่าในเรื่องของการที่จะให้เข้าถึงเราก็วิเคราะห์ครับว่าอาจจะมีพี่น้องประชาชนบางส่วนที่ใจน่ะตั้งใจอยากจะฉีดแต่ความไม่สะดวกในการเดินทางอาจจะติดเตียงอาจจะอยู่ไกลทำยังไงจะหลายพื้นที่ก็มีการไปเคาะประตูบ้านเพื่อให้แน่ใจว่ามีจุดไหนที่ยังขาดตกอยู่นะครับ
อืม ครับ ครับ
ก็อาจจะมีพี่น้องบางส่วนที่อยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อการตัดสินใจเราก็จะทำในเรื่องเหล่านี้ให้ชัดเจนมากขึ้นและเข้าถึงมากขึ้นครับ
ค่ะ
ก็คือถ้าติดเตียงก็ไปฉีดถึงที่รพสตเหล่านี้เราฉีดไหมคุณหมอครับ
อืม
ใช่ครับหลายพื้นที่ก็จะอยู่ภายใต้การดูแลของคณะกรรมการ โรคติดต่อของจังหวัดนะครับแล้วก็ดูว่าจะสามารถจัดการกระจายอย่างไรบ้างถ้าในจุดช่วงที่แรกๆเนี่ยเราก็จะเห็นว่าจะมีการไปอยู่ในจุดที่รวมศูนย์นะครับแต่ตอนหลังเนี่ยนะครับเมื่อฉีดกันมากขึ้นมากขึ้นนะครับแล้วก็เพื่อให้เข้าถึงเนี่ยก็กระจายไประดับอำเภอแล้วก็รพสต.มีทีมที่จะลงไปถึงพื้นที่ก็ขึ้นกับความพร้อมแล้วก็ระบบงานของแต่ละจังหวัดที่จะออกแบบแล้วก็ดำเนินการครับ
ตอนนี้เฉลี่ยฉีดอยู่วันละเท่าไหร่ครับคุณหมอครับ
ตัวเลขที่รายงานวันนี้ มาเป็นประมาณ 300,000 นะครับคือเมื่อวานนี้เราก็จะเห็นตัวเลขยอดรวมบอกว่าแสนโดสนี่ก็มัน drop ไปในช่วง ที่หมายถึงวันอาทิตย์นะครับมัน drop ไปนะครับเสร็จแล้วคราวนี้
ครับ
ก็พอมีขยับขึ้นมาก็เหมือนจะใจชื้นขึ้นมาหน่อยหนึ่งแต่มันก็ไม่สูงกับเมื่อก่อนที่แบบวันละ 7-8 แสนหรือว่า 900,000 นะครับ
ครับ
ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ทุกคนเห็นประเด็นแล้วก็อยากจะทำแผนให้มีความชัดเจนแล้วก็ สื่อสารถึงพี่น้องประชาชนว่า ถึงช่วงนี้นะครับ ที่ผ่านมาเนี่ยทำได้ดีแล้วนะครับแต่จำนวนของการฉีดที่ต่อเนื่องให้มันถึงระดับหรือว่าไปมากยิ่งกว่านี้อีกเนี่ยก็จะยิ่งเป็นผลดีมากขึ้นครับสำหรับการเปิดประเทศและก็การขับเคลื่อนเศรษฐกิจของเราครับ
ครับ ครับ
อืม
วิเคราะห์แล้วตัวเลขที่มันช้าลงเนี่ยนะครับ มันเกิดจากสาเหตุว่าหนึ่งคนไม่อยากฉีดหรือสองความไม่สะดวก อันไหน มากน้อยกว่ากันครับคุณหมอครับ
ข้อนี้เนี่ยคงต้องดูแต่ละพื้นที่เหมือนกันนะครับเพราะว่าในส่วนที่เราเห็นในภาพใหญ่เนี่ยอัตราของแต่ละจังหวัดเนี่ยก็จะมีบางจังหวัดที่อาจจะสถานการณ์การระบาดไม่ได้เจอคลื่นการระบาดที่แรงเนี่ย
ครับ
ก็อาจจะมีผลในเรื่องของความ ตื่นตัวของพี่น้องประชาชนที่จะเข้าหาการฉีดวัคซีนนะครับถ้าเป็นช่วงต้นอาจจะบอกว่าวัคซีนกระจายไปยังพื้นที่เหล่านั้นอาจจะช้าหน่อยเพราะว่าเราระดม
อืม ครับ
ค่ะ
ใส่พื้นที่ที่มีการระบาดที่เยอะๆอันนั้นเป็นข้อเท็จจริงนะครับก็
อืม
ครับ
แต่ว่าตอนนี้วัคซีนมันลงไปอยู่ถึงทุกพื้นที่แล้วนะครับแต่คราวนี้ คิดว่าเป็นสองส่วน ประกอบกันนะครับแต่บอกว่าพื้นที่ไหนมากน้อยเนี่ยอาจจะชี้ได้ยากไปอยู่เหมือนกันก็ในพื้นที่จะต้องวิเคราะห์ให้ออกนะครับว่าพี่น้องประชาชนรับรู้ข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับและก็ในประเด็นเรื่องของการจะ
ครับ
อำนวยความสะดวกก็อาจจะแตกต่างกันพี่น้องที่อยู่ในชนบทการเดินทางก็อาจจะไม่สะดวกนักนะครับที่จะต้องมาตัวเมืองนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
บทบาทรพ.สต.ก็ต้องเพิ่มมากขึ้นนะครับในขณะที่ถ้าเป็นในพื้นที่เขตเมืองเนี่ยความซับซ้อนของที่อยู่อาศัยการมีคนแรงงานต่างด้าวเข้ามาเนี่ยจุดนั้นจุดนี้ ก็เรียกว่าการเคาะประตูบ้านก็อาจจะมีส่วนที่ช่วยที่สำคัญครับ
ค่ะ
อืมถ้าอย่างนั้นอันนี้ถ้าผมในเชิงวิเคราะห์อย่างที่คุณหมอวิเคราะห์มาก็คือว่าแน่นอนเรื่องความสะดวกนี่ก็น่าจะเป็นปัจจัยหนึ่งที่สำคัญนะครับถ้างั้นถ้าเราบอกว่าเอาละต่อไปนี้รพสต
อืม
โรงพยาบาลชุมชนอำเภอโรงพยาบาลจังหวัดก็แปลว่าทุกที่ พร้อมจะฉีดนะครับแปลว่ามีคนเข้ามาติดต่อรักษาโรคอื่นอะไรอื่นฉีดวัคซีนยัง
ใช่ครับ
อา
ไม่ฉีดฉีดไหมฉีดฉีดเลยใช่ไหมโรงพยาบาลเอกชนก็พร้อมเหมือนกันใช่ไหมเพราะว่ามีคนชนชั้นกลางส่วนหนึ่งก็ที่ใช้เอกชนอยู่อาจจะไม่พร้อมที่จะไปสถานีกลางบางซื่อหรือไปตามที่มีการนัดหมายหรืออาจจะไม่สะดวกในการลงทะเบียนตามนัดแต่ว่าเขาอาจจะต้องไปหาหมอตามโรงพยาบาลของเขาประจำอยู่แล้วแล้วก็พอไปปั๊บ
สอบถามได้เลย ค่ะ อืม อืม
ถามว่าฉีดยังยังไม่ฉีดหรือว่าไม่ต้องถามเลยผมอยากจะฉีดมีฉีดไหมที่นี้ถ้าตอบโจทย์ตรงนี้ได้มันจะทำให้ตัวเลขมันเป็นไปได้ไหมคุณหมอครับถ้าเราทำให้ทุกส่วน
ค่ะ
ใช่ครับ
พร้อมที่จะฉีด
ครับในจุดนี้ท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ย้ำเน้นว่าให้พื้นที่ไป ดูปรับแผนนะครับถ้าสามารถที่จะเพิ่มเป็นจุด walk in นะครับก็เรียกว่าให้สามารถดำเนินการได้ซึ่งถ้าเป็นเมื่อก่อนเนี่ยที่มีคนรอลงทะเบียนอยู่เยอะต้องการจะเข้ามาเยอะๆบางที
ครับ
ถ้าเปิด walk in พร้อมกันเลยเนี่ยบางทีมันจะแออัดหนาแน่นแล้วก็ คนจองก่อนแต่ก็จะมาเจอคนหนาแน่นแล้วคน walk in ไปเอ๊ะวันนี้วัคซีนเตรียมไว้เท่านี้ walk in มาเสร็จก็ผิดหวังยังไม่ได้ฉีดอะไรประมาณอย่างเงี้ยมันก็ตอนระบบตอนนั้นก็เรียกว่าการ
ครับ
walk in อาจจะไม่เหมาะแต่ถ้าพูดถึงตอนนี้เนี่ย
ครับ
วัคซีนมีอยู่ในระดับจังหวัดอยู่แล้วเนี่ยการจัดให้มีการ walk in เนี่ยก็น่าจะตอบประโยชน์ได้แล้วก็ในเรื่องของแรงงานต่างด้าวโดยนโยบายของกระทรวงนะครับก็มองว่า
อืม นิดเดียวครับคุณหมอครับขออนุญาต
ครับผม
คุณหมอครับขออนุญาตแทรกนิดเดียวครับ
ครับ
ถ้าจากเดิมเราคือนัดหมาย
อืมใช่ค่ะ
ลงทะเบียนนัดหมาย แต่ถ้าของใหม่สมมุตินะคนอย่างที่คุณหมอว่าของใหม่บอกมาเลยครับฉีดได้
ครับ
อืม
ทุกวัน
walk in มาเลย
คนก็จะรู้สึกว่าอ้าววันนี้ก็ได้วันนั้นก็ได้
ค่ะ
อะไรอย่างนี้เป็นต้นก็แปลว่าเขาพร้อมว่าถ้าไปที่นี้ได้ฉีดได้ฉีดได้ฉีด
อืม เหมือนเขาสะดวกวันไหนเขาก็ไปวันนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเออ
ก็คือเติมความสะดวกเข้าไป
ค่ะ
ก็แปลว่าที่โรงพยาบาลนั้นต้องมีวัคซีนสำรองแล้วก็พร้อมที่จะฉีด
ครับตรงนี้ในการบริหารจัดการจังหวัดจึงมีความสำคัญมากครับที่จะสื่อสารให้ผู้ให้บริการก็ต้องมีความเข้าใจแล้วก็
ครับ
สิ่งที่เราระมัดระวังก็คือ พอสื่อสารออกไปก็คือวันไหนถ้ามามากไปมันก็ไม่ดีแน่นะครับก็
ครับ
ค่ะ
คือในช่วงที่เปิดเนี่ยก็เราสื่อสารประชาสัมพันธ์ออกไปถ้ามาในจำนวนแบบนี้เราจะรับมือยังไงเรายังพอฉีดต่อวันประมาณเท่าไหร่ถ้าจะมาเยอะเรา
อืม ค่ะ
อืม
ก็อาจจะให้ข้อมูลลงทะเบียนไว้ก่อนจะมาสะดวกมาอีกวันไหน
หรือโทรถามก่อนก็ได้
อะไรอย่างนี้
อืม
วันนี้เต็มแล้วเดี๋ยวมาพรุ่งนี้นะอะไรอย่าง
ครับผมใช่ครับ แต่ถ้าให้
ค่ะเหมือนนัด
เงี้ยนะคือทำให้เขา
ใช่ครับ
คุณหมออืม
อืม อืม
ถ้ามั่นใจที่สุดเนี่ยโทรอย่างที่คุณถนอมว่านะครับเพราะว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยการจัดการเนี่ยอาจจะล็อกชั่วโมงไว้เลยวันนี้เวลานี้
ครับ
ถ้าไปช้ากว่านี้มันอาจจะเจอคนอื่นคิวอื่นอาจจะเยอะมาตอน
อ่าใช่ใช่
11 โมงนะก็
ครับ
จะทำให้การจัดการก็ดีและเราก็ไม่ต้องไปมีความเสี่ยงแออัดหรือเสียเวลานะครับก็จะได้ความพึง
อืม
อืม
พอใจแล้วก็ได้รับบริการที่ดีด้วยครับ
เพราะถ้าเราทำตรงนี้ทุกอย่างว่าพร้อมตอบโจทย์ตรงนี้ปั๊บแล้วก็คนทยอยมาหรือถ้าทำตรงนี้พร้อมแล้วคนยังไม่มาเราจะได้รู้ว่าไม่มาแล้วต้องทำอย่างอื่นนะต้องมีวิธีการชงลุกและกำนันผู้ใหญ่บ้านต้องไปค้นให้ถึงตัวเลยนะอาจจะต้องไปทำอย่างนั้นเลยต่อไป
ค่ะ อืม
นะครับ
ครับครับจริงเลยครับคุณถนอมก็
ต่างด้าวยังไงครับคุณหมอ อ่า
ทำไมนะครับ
ครับเชิญครับ ต่างด้าวที่คุณหมอพูดเมื่อสักครู่นี้ครับ
เรื่องของต่างด้าวใช่ค่ะอืม
ต่างด้าวอ๋อครับครับประเด็นของต่างด้าวเนี่ยมันมีรายละเอียดในการที่จะต้อง ทำกระบวนการต่างๆนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งเราก็รู้ดีว่า พี่น้องต่างด้าวบางทีเอกสารไม่ครบไม่พร้อมการเข้ามา ถูกต้องไม่ถูกต้องอาจจะทำให้เกิดความลังเลใจนะครับก็ในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยเราจะไม่เอาประเด็นนี้มาเป็นอุปสรรคนะครับ แล้วก็
ครับ
ค่ะ
แต่แน่นอนเวลาจะเข้าระบบก็ต้องหาทางที่จะระบุตัวตนให้ได้นะครับให้แน่ใจว่าคนนี้ฉีดเข็มหนึ่งและถ้ามาก็จะเป็นเข็มสองนะครับถ้าเกิด
อืม
มามันแสดงตัวตนไม่ได้เลยแล้วก็จะนับเป็นเข็มสองก็ข้อมูลเก่าก็ไม่ชัดเจนหรืออะไรอย่างนี้ก็จะเป็นปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในรายละเอียดเนี่ย
อืม
ยังมีการพูดคุยเพิ่มเติมอยู่แต่โดยหลักการเนี่ยชัดเจนแล้วครับว่า ในส่วนของการที่จะเอื้อให้ทั้งที่เข้ามาถูกต้องและก็ไม่ถูกต้องเนี่ยเรื่องวัคซีนเนี่ยอยากให้ฉีดไป ได้ทุกๆกลุ่มนะครับแล้วก็
ค่ะ
วัคซีนตรงนี้เนี่ยจุดสำคัญมากแม้แต่ในเรื่องบริเวณชายแดนนะครับด่านที่มีคนเดินทางไปมาเนี่ยก็เรียกว่าการข้ามฝั่งไปมาแต่ละวันรายวันในหลายด่านเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับ
ครับ
อืม
การที่จะสนับสนุนให้วัคซีนไปพร้อมอยู่ตรงนั้นแล้วก็ให้ฉีดได้กว้างขวางมากขึ้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ชุมชนคนไทยของเราก็มีความปลอดภัยมากขึ้นการเศรษฐกิจการค้าขายก็จะราบรื่นไปด้วยครับ
สูตรนะครับคุณหมอครับสูตรฉีดตอนนี้คุณหมอทวนอีกทีครับ
ค่ะ อืม มีสูตรไหนบ้างคะ
อ๋อ ในสูตรการฉีดนะครับในส่วนของถ้าแรงงานต่างด้าวก็ จะใช้สูตรที่เราเคยเป็นสูตรเน้นสำหรับคนไทยสูตรไข้ ซิโนแวคแอสตรานะครับ ในขณะที่
ค่ะ
สูตรที่มีการแจ้งข่าวออกมาตอนนี้จะเป็นพูดถึงสูตรการกระตุ้นด้วยไฟเซอร์เข็ม3นะครับ
ครับ
ก็เป็นในเรื่องของแอสตราแอสตรา2เข็มเดิมหรือว่า สูตรเดิมที่มี เงื่อนไขต่างๆก็เรียกว่าไฟเซอร์มาเติมเป็นเข็ม3ได้ครับ
ครับ
ค่ะ
อีกอันหนึ่งครับคุณหมอครับที่ผมดูว่าอย่างที่ท่านนายกพูดเมื่อวานนี้ที่กระบี่ว่าอยากให้คนมาฉีดวัคซีนท่านปลัดบอกว่าจะต้องเร่งระดมการฉีดวัคซีนมหาดไทยต้องช่วยตรงนี้นะครับ
อืม ใน
แล้วก็อย่าง
ใช่ครับ
พื้นที่
ที่คุณหมอเล่าให้ฟังถึงว่าเอ๊ะเราจะทำระบบบริการให้อำนวยความสะดวกอย่างไรเนี่ยนะครับ ถ้าตัวหนึ่ง ที่จะทำให้คนเขารู้สึกว่าเขาให้ความสะดวกแล้วยังไม่มาเนี่ยนะ
ค่ะ
เป็นไปได้ไหมคุณหมอครับว่าวันอย่างวันนี้ 5,900 ใช่ไหมติดเชื้อต่ำสุดในรอบหลายเดือนเลยเนี่ย
ใช่ค่ะ อืม
5,900ถ้าเราบอกว่า
ครับผม
5,900 คนเนี่ยฉีดวัคซีนแล้วกี่คนติดเชื้อแต่ทีนี้จำนวนนี้ยังไม่ฉีดวัคซีนเลยนะที่ติดเชื้อกันเยอะๆยังไม่ฉีดวัคซีนและ2ผู้ที่เสียชีวิตวันนี้
อืม
ฉีดวัคซีนแล้วกี่คนที่เสียชีวิตและยังไม่ฉีดวัคซีน
ฉีดหรือไม่ฉีด ค่ะ อืม
กี่คนที่เสียชีวิตซึ่ง
ถ้ามีข้อมูลตรงนี้อืม
เมื่อก่อนเคยรายงาน ทำให้ตัวเลขตรงนี้ออกมารายวันด้วยดีไหมครับคุณหมอครับ
ครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวรับเป็นประเด็นไว้ก่อนนะครับเพราะว่าถ้าเวลา เรื่องของ การรายงานการติดเชื้อกับเรื่องของวัคซีนเนี่ยมันก็จะมีอยู่2ประเด็นถ้าในฐานข้อมูลเก่าเนี่ยก็ไม่ได้ตั้งมันออกแบบมาตั้งแต่ยังไม่มีวัคซีนนะครับข้อนี้ก็จะ
ครับ ครับ
ไม่ได้เป็นตัวแปรมาตรฐานที่ปรากฏอยู่มันก็จะมีความตกหล่นหรือบางทีมันรายงานมาจากตัวห้องแลบจากตัวแลบข้อมูลอื่นยังไม่ประกอบกันยังต้องไปเก็บข้อมูลมาเพิ่มมันก็จะมีข้อมูลที่ต้องติดตามเพิ่มเติมแล้วก็อีกที่สำคัญอีกอันหนึ่งคือ ตัววัคซีนเนี่ยนะครับก็ในทางทฤษฎีนี่คือลดโอกาสการติดเชื้ออยู่แล้ว นะครับแต่ว่าการเจอว่ามีเปอร์เซ็นต์ที่ฉีดวัคซีนอยู่ในผู้ติดเชื้ออยู่เนี่ยนะครับก็ไม่เป็นที่แปลกใจนะครับมันถึงเป็นที่มาว่าก่อนหน้านี้ที่เราเน้นๆนะครับจะดูผู้เสียชีวิตนะครับว่าอันเนี้ยในผู้สูงอายุเราฉีดไปตั้ง
ครับ
60-70% แล้วนะครับไม่ฉีดแค่ 30% แต่ในกลุ่มผู้เสียชีวิตเนี่ยผู้สูงอายุที่เสียชีวิตเนี่ยโอ้โหไม่ฉีดวัคซีนอยู่ตั้ง 90% ก็แสดงว่าใคร
อืมอันนี้
อืม
ฉีดวัคซีนเนี่ยโอกาสเสียชีวิตเนี่ยเหลือน้อยลงไปมากเลยมันป้องกันได้จริงๆนะครับ
ชัดเจน
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นจุดสำคัญมากๆจะเน้นที่เรื่องของการเสียชีวิตแต่ในผู้ติดเชื้อเนี่ยอาจจะเดี๋ยวไปดูครับว่า ในฐานข้อมูลที่มีการรายงานอยู่เดิมอาจจะวิเคราะห์ออกมาเป็นครั้งคราวเพราะว่าถ้าเราเอาดูแบบรายวันเนี่ยข้อมูลมันจะตกหล่นมันจะเห็นแบบเป็นไม่ปรากฏเรื่องฉีดวัคซีนเนี่ยมันจะเปอร์เซ็นต์จะเยอะไปแล้วก็จะทำให้เข้าใจผิดหรือว่าตีความคลาดเคลื่อนครับ
ครับ อืม อาจจะถ้ารายวันอาจจะไม่ได้แต่ถ้าย้อนหลังเป็นใช่ไหมสัปดาห์ที่ผ่านมาวัน
ค่ะ อืม ทำให้เห็น
อ่าฮะ
นี้เท่านี้ถึงเท่านี้ใช่ไหมครับคุณหมอครับ
ค่ะ แนวโน้มของแต่ละ
ครับครับ
อ่าจะเป็นตัวเร่งให้คนก็เออรีบไปฉีดรีบไปฉีดอย่างเงี้ยนะครับ
สัปดาห์อย่างนี้ได้ไหมคะคุณหมอ อ่า อืมค่ะเพราะการสร้างความ
ครับ
อืม
เข้าใจนี่สำคัญมาก
น่าสนใจครับน่าสนใจครับผม
ค่ะ
ครับผมครับคุณหมอมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับเชิญเลยครับ
อืม
ครับผมคิดว่าในส่วนที่ การฉีดวัคซีนของพี่น้องคนไทยเนี่ยได้รับความร่วมมือดีมากนะครับถ้าเทียบกันเราจะเห็นหลายๆประเทศที่มีการประท้วงไม่ยอมรับหรืออะไรเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยเราไม่ได้มีปัญหาถึงขั้นนั้นก็เรียกว่าเป็นการสะท้อนว่าได้รับความร่วมมือร่วมใจจากพี่น้องทุกคนและก็มีความเข้าใจถึงประโยชน์ของวัคซีนที่ดีนะครับแต่ก็อยากให้ช่วยต่อเนื่องไปอีกครับเพราะว่าการระบาดยังคงต่อเนื่องอยู่นะครับถ้าหากว่าใครที่เข้าใจไม่มั่นใจ ไม่แน่ใจเนี่ยทำยังไงจะได้ถึงเข้าถึงข้อมูลจากหน่วยงานบุคลากรทางการแพทย์ที่เชื่อถือได้นะครับก็ฝากชวนฝากสอบถามนะครับคนใกล้ตัวช่วงนี้ถ้าเป็นผู้ประกอบการนะครับก็ฝากดูแลเรื่องของแรงงานต่างด้าวนะครับว่าถ้าหากว่ามีส่วนใดที่ยังไม่ได้ฉีดนะครับท่านก็ช่วยติดต่อประสานกับทางหน่วยงานทางสาธารณสุขว่าจะสามารถไปฉีดได้ที่ไหนยังไงนะครับในพื้นที่ของท่านนะครับก็จะทำให้เรื่องของความครอบคลุมวัคซีนของเราดีขึ้นเกิดภูมิคุ้มกันหมู่ได้ครับขอบคุณมากครับคุณถนอม
ครับ ครับผม
ค่ะ
ครับคุณนี่ครับ
ครับขอบพระคุณครับคุณหมอครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะคุณหมอเฉวตสรรนามวาทนะคะ
ครับสวัสดี
อืม
ผู้อำนวยการกองควบคุมโรคและภัยสุขภาพในภาวะฉุกเฉินกรมควบคุมโรคคุณหมอก็
ครับ
เน้นย้ำแล้วก็รับในเรื่องที่เราสะท้อนไปด้วยนะพี่หนอมนะ